ครับ สวัสดีครับ มาพบกับผมชัยชาญ ก้าวมงคลจากช่อง Horajarn Channel พลังจังพลังบวกร้อยล้านกันอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้เป็นเรื่องราวของเมื่อดาวศุกร์ย้ายราศี เข้ากรกฎนะครับ ในวันที่ 25 มิถุนายน 2564 จะส่งผลกระทบอะไรบ้างต่อชาวราศีธาตุดิน อันได้แก่ราศีพฤษภ ราศีกัน และราศีมังกรนะครับ ชาวธาตุดินอันไหนที่จะได้รับผลดี มาดูกันเลยนะครับ เริ่มกันที่ราศีแรกเลยนะครับ ผลของดาวศุกร์ราชาโชคต่อชาวมังกรนะครับ ตามตำราโบราณกล่าวไว้ว่านะครับ ดาวศุกร์ราชาโชคเนี่ย เป็นเจ็ดจากลัคนามังกรนะครับทำให้ชาวมังกรเนี่ยต้องระวังเรื่องของระวังเป็นโรคทางสายตาและระวังภัยต่างๆ ไว้ให้จงดีนั่นเองนะครับ แต่ถ้าว่าคุณไม่ต้องไปกังวลอะไรมากมายนะครับ ยังมีวิธีแก้ไขนะครับ ก็คือ 1. อย่าใช้สายตาในการดูคอม หรือดูมือถือมากเกินไปนั่นเองนะครับหมั่นไปหาหมอแล้วตรวจเช็คสายตาให้มากขึ้นนั่นเองนะครับ 2. บริจาคเงิน ให้โรงพยาบาลสงฆ์เพื่อช่วยสงฆ์อาพาธนะครับ 3. บริจาคเงินร่วมด้วยช่วยการสร้างโรงพยาบาลนะครับ หรือสมทบทุนซื้อเครื่องมือแพทย์เป็นต้นนั่นเอง มังกรอย่าเพิ่งน้อยใจไปนะครับสำหรับชาวมังกร ก็เพราะว่า ชาวมังกรเนี่ยยังมีข้อดีเหมือนกันในช่วงเวลานี้เหตุผลที่ว่าดาวอังคารอยู่ร่วมราศีกับดาวศุกร์นะครับ แล้วเล็งลัคนามังกรนะครับ อาจจะเกิดการเหตุการณ์ที่เรียกว่าทุกขลาภนะครับ จึงส่งผลดีในเรื่องของการมีโอกาสได้แฟนใหม่ได้ความรักใหม่ ดีสำหรับคนที่ยังโสดอยู่นั่นเองครับ ต่อไปนะครับเรามาดูชาว พฤษภบ้างนะครับ ผลของดาวศุกร์ราชาโชคต่อชาวราศีพฤษภต่อชาวโคก็มีดังนี้นะครับ ตามตำราโบราณเนี่ยกล่าวไว้ว่าดาวศุกร์ราชาโชคเป็น3จากลัคนาพฤษภเนี่ยถือว่าบ่งบอกไว้ว่าชาวโคราศีพฤษภจะยิ่งใหญ่กว่าคนทั้งหลายกว่าคนทั้งปวงนั่นเองนะครับ หรืออีกในหนึ่งนะครับศุกร์ราชาโชค นะครับสถิตภพสหัชภพนะครับของลัคนาพฤษภ จะหมายถึงว่า คุณเนี่ยจะเป็นคนที่ popular ในสังคมนั้นๆนะครับ หรือคุณได้พบมิตรที่ห่างหายกันมานาน หรือเพื่อนเก่าที่คุณเคยรู้สึกดีๆในใจมาสักด้านหนึ่งแล้วนะครับ คุณก็จะมีโอกาสที่จะหวนกลับมาสานสัมพันธ์ให้มันดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็มาดูผลของดาวศุกร์ราชาโชคต่อชาวราศีกันย์กันบ้างนะครับ ศุกร์ราชาโชคเนี่ย โบราณกล่าวว่าถือว่า เป็น 11 จากลัคนาราศีกันนะครับ จึงส่งผลให้ชาวหญิงงามชาวกันเนี่ย จะได้รับความรุ่งเรืองและเจริญอันดียิ่งนักแลนะครับ เจริญในที่นี้อาจจะหมายถึงว่าช่วงนี้ชาวหญิงงามเนี่ยดวงกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นนั่นเองนะครับ โอกาสที่จะกอบโกยนะครับ จะมีเยอะเลยนะครับ ทั้งเรื่องของการเงิน การเสี่ยงโชคนะครับ ความรัก การขอโชค การขอลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะครับ หากขอช่วงนี้นะครับ โอกาสส่งผลสำเร็จมีสูงมากๆนะครับ ก็เพราะว่าศุกร์ราชาโชคช่วยดลบันดาลตามใจนึกนั่นเองนะครับ ถือว่าเป็นโอกาสอันดีโอกาสทองนะครับ ของชาวราศีกันก็ว่าได้นะครับ การดูสรุปนะครับ ชาวราศีธาตุดินนะครับ ที่ได้ประโยชน์จากการย้ายของดาวศุกร์ในครั้งนี้ก็คือชาวราศีกันและชาวราศีพฤษภ นั่นเองนะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับดาวศุกร์ราชาโชคนะครับ ผลต่อ ชาวราศีธาตุดินนะครับ หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งช่อง Horajarn Channel นะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีนะครับ ขอบคุณมากๆครับ